สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแมวเหมียวคนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มา ขอตัวเลขนำโชคมาขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ อยู่ที่วัดบำเพ็ญใต้นะคะนะ เนาะอันนี้เราขอพรไอ้ไข่ก่อนนะคะ เราตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วว่าคาถาไปตามๆกันนะคะ ขอพรผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เนาะ สาธุสาธุเด้อไอ้ไข่ ให้โชคไอ้ไข่เงินล้าน นะคะเนาะ อันนี้เราจะเสี่ยงหยิบลูกปิงปองนะคะ เพื่อขอตัวเลขนำโชคจากไอ้ไข่เนาะค่ะเนาะมาค่ะ เนาะ เออ ได้เลขห้าเนาะค่ะเนาะ เอาไปเฮงเอาไปปังเนาะค่ะเนาะ อ่าได้เลขแปดเนาะค่ะเนาะ ใครจะเฮงใครจะปัง ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ได้เลขหกนะคะเนาะ สาธุสาธุเด้อไอ้ไข่ขอให้มาสามตัวตรงเลยเด้อ เนาะ สามตัวตรงนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้เนาะ เราจะเรียงให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะ จะได้แคปหน้าจอไว้เผื่อใครฟังไม่ทันเนาะค่ะเนาะ เออเผื่อใครไม่อยากฟังอยากเลื่อนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ <laughs> เออเนี่ยค่ะห้าแปดหกนะคะเนาะ ขอให้มาตัวนี้เด้อไอ้ไข่เด้อ เนาะ พี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะประกอบกันตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เนาะ แล้วเราจะเสี่ยงซิมซีดูไหมเนาะ มาเสี่ยงซิมซีดูนะคะเนาะ นี่จะได้เลขอะไรนะคะ เสี่ยงซิมซีดูไหมเขย่ากันเนาะ เลขอะไรนะเลขสามเหรอ อีกรอบดิ เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะเนาะ เออเก้าหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ